คือพี่เบนตอนนี้ผมสามคนคือแบบไปถ่ายละครมาเมื่อวานคือจำบทไม่ได้เลย
เออหลงหลงลืมลืมช่วงนี้
จำไม่ได้เลยจริงๆทุกคน
นอนน้อยอะนอนน้อยมันเบลอร์
ใช่
เออ
ไม่ค่อยพักผ่อน
ความจำไม่ค่อยดี
ไม่ได้พักผ่อนพี่พอมียาแบบเขาเรียกว่าอะไรยาแบบความจำดีๆกิ
วิตามินนะพี่มีปะ
เออเออเออ
นแล้วจำแม่นอะไรเงี้ยมีปะ
มีอยู่แล้วพี่กินทุกวันความจำพี่นี่เป๊ะ
โอ้
ดีอ่ะ
เออมีจะเอาใช่ไหม
อยาก
เออ
จะเอา
ได้
แล้วยามันคือยาอะไร
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
อืม จะอื้อหือแต่มันดีอ่ะความจำเป๊ะเลย
พี่อยากแกล้งดีรู้แล้วแต่ผมจะซื้อกินกันเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายต่อมันจำไม่
ดีมาก
เออจะได้สมองแล่นๆหน่อย
ได้เลยตอนเนี้ย
เอ้ยแล่นแน่ยาตัวนี้ดี
มันชื่ออะไรนะ
ซื้อที่ไหนด้วย
เอออื้อหือแต่มันดีมากเลยอ่ะ
รู้ว่ามันดีพี่เอายี่ห้อเนี่ยจะได้ไปซื้อตามกันอย่าห่วงกันดิ
เออซื้อที่ไหน
เฮ้ยแต่กินแล้วมันดีจริงๆนะเดี๋ยว
มันจำดีไหม
โอ้โหเป๊ะจำได้ทุกอย่างอ่ะ
ยาอะไร
อืม อะไรวะ
เออไม่
แต่มันกินแล้วสมองดีเลยเฮ้ยแต่ว่าพวกเองสามคนอะชื่ออะไรอ่ะ
โอเค มัน
เออ
เอ้า
ซัน ฟอร์มแล้วเออ
อ๋อซันฟอร์มนะโอเคเฮ้ยแต่ยาตัวนี้ดี
โอเค
ดี
จำเป๊ะเลย
พี่ขอบคุณครับ
ได้ได้พี่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ขอบคุณมาก
ไป
ตายแล้วชีวิต
ไม่น่ามาถามไม่ได้อะไรจริงๆด้วย ก็อยากซื้อก็ซื้อที่เขาได้นะครับ
ใครซื้อก็ซื้อ
ผมไม่ซื้อ เสียเวลา